นานมาแล้ว มีเจ้าหญิงแสนสวยอยู่พระองค์หนึ่ง เธอชอบวิ่งเล่นในสวนดอกไม้ ซึ่งอยู่ด้านหลังของปราสาท ในวันเกิดของเจ้าหญิงนั้น เจ้าหญิงได้ของขวัญเป็นลูกบอลทองคำ เธอวิ่งออกมาเล่นในสวนดอกไม้เหมือนเช่นเคย ขณะที่วิ่งเล่นนั้น เธอโยนลูกบอลทองคำไปมา แต่แล้วลูกบอลทองคำก็หลุดกลิ้งตกลงไปในสระน้ำ เจ้าหญิงพยายามเอื้อมมือไปคว้าลูกบอล แต่มันกลับจมหายไปในสระลึก เจ้าหญิงรู้สึกเสียดายและเสียใจมาก เธอไม่สามารถทำอะไรได้เลย จึงนั่งร้องไห้อยู่ข้างสระน้ำ ทันใดนั้นเอง เธอก็ได้ยินเสียงพูดว่า เจ้าหญิงแสนสวย เจ้าจะร้องไห้ทำไมหรือ เจ้าหญิงมองไปรอบๆตัว ก็พบกับเจ้ากบสีเขียวหน้าตาน่าเกลียดยิ้มอยู่ตัวหนึ่ง อยู่บนใบบัว เธอตอบกับกบไปว่า ฉันทำลูกบอลทองคำตกลงไปในสระนี้ และฉันก็อยากได้มันคืน เมื่อเธอพูดจบ ก็ร้องไห้อีก ฮือ เจ้ากบมองไปยังเจ้าหญิงด้วยสายตาที่อ่อนโยน และพูดขึ้นว่า ข้าจะช่วยเจ้าเก็บลูกบอลทองคำให้ แต่หากข้าเก็บมาได้ ท่านต้องสัญญาว่าจะทำดีกับข้า ท่านต้องให้ข้านั่งรับประทานอาหารอร่อยร่วมโต๊ะกับท่าน และต้องให้ข้านอนร่วมเตียงกับท่านด้วย เจ้าหญิงตอบตกลง ถึงแม้จะรู้สึกรังเกียจ แต่ด้วยความอยากได้ลูกบอลทองคำคืน ก็ไม่ได้คิดอะไรจะทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับเจ้ากบ ครั้นเจ้ากบได้รับคำมั่นจากเจ้าหญิง มันจึงกระโดดลงสระและดำน้ำไปเก็บลูกบอลทองคำให้เจ้าหญิง เมื่อเจ้าหญิงได้ลูกบอลคืนแล้ว เธอก็วิ่งกลับไปในปราสาททันที โดยไม่ใส่ใจคำสัญญาที่ให้ไว้กับเจ้ากบแม้แต่น้อยเลย วันรุ่งขึ้น ทหารรับใช้มาเคาะประตูห้องของเจ้าหญิง และบอกว่ามีกบตัวโตมาหาเจ้าหญิงตกใจมาก สั่งให้ทหารพากบตัวนั้นไปในสวน เจ้าหญิงวิ่งแอบออกจากพระราวิ่งแอบหลังพระราชา เมื่อพระราชารู้เรื่อง พระราชาจึงสอนพระธิดาว่า เจ้าเป็นเจ้าหญิงผู้สูงศักดิ์ เมื่อให้คำสัญญากับผู้ใด ควรจะรักษาคำสัญญาเฉกเช่นต่อพระราชา จากนั้นพระราชาจึงสั่งให้ทหารไปเชิญเจ้ากบมาร่วมโต๊ะอาหารตามที่สัญญาไว้ และจัดให้นั่งอยู่ใกล้ๆกับเจ้าหญิง เจ้าหญิงรู้สึกอึดอัดเป็นอย่างมาก หลังอาหารค่ำพระราชากับเจ้ากบก็ดื่มน้ำชาและพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ทำให้เจ้าหญิงไม่พอใจมาก เมื่อถึงเวลาเข้านอน พระราชาสั่งให้เจ้าหญิงพากบไปยังห้องของเธอด้วย พอถึงห้องนอน เจ้าหญิงขว้างหมอนใบเล็กๆไปยังมุมห้องและสั่งให้เจ้ากบไปนอนที่หมอนใบนั้น แต่เจ้ากบพูดทวงคำสัญญา จากนั้นมันก็กระโดดขึ้นเตียงและนอนข้างๆเจ้าหญิง เจ้าหญิงถึงกับร้องไห้ เพราะทนไม่ได้ที่เจ้ากบตัวโตน่าเกลียดมานอนใกล้ๆ เจ้ากบมองเจ้าหญิงด้วยความสงสาร มันชวนเธอพูดคุย รุ่งเช้า เจ้าหญิงก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกดีๆที่มีแต่ต่อเจ้ากบ การได้พูดคุยกับเจ้ากบทำให้เจ้าหญิงเห็นความน่ารักและความดีที่มีอยู่ในตัวของมัน มันเป็นกบที่มีนิสัยอ่อนโยน สุภาพและใจดี เมื่อเจ้าหญิงทำผิดอะไรเจ้ากบก็ไม่เคยโกรธ มักจะให้อภัยเสมอ วันเวลาผ่านไปทั้งสองได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข มีความรู้สึกที่ดีต่อกัน อยู่มาวันหนึ่ง เจ้ากบได้ไปหาเจ้าหญิงเพื่อบอกลา เจ้าหญิง คนดีของข้า ถึงเวลาแล้วที่ข้าจะต้องกลับไปอยู่ในสระน้ำดังเดิม ทันทีที่เจ้าหญิงได้ยินเสียงคำพูดจากเจ้ากบ เธอรู้สึกเหมือนกำลังจะเสียเพื่อนรักไป เจ้าหญิงจึงบอกลาเจ้ากบด้วยการอุ้มมันขึ้นมากอด ความรักและจุมพิตมันอย่างอ่อนโยน ทันใดนั้นเอง เจ้าหญิงถึงกับตะลึงที่เจ้ากบตัวโตน่าเกลียด ได้กลายร่างเป็นเจ้าชายที่สง่างามตรงหน้าเธอ และเขาก็คุกเข่าเพื่อขอบคุณที่ทำให้เขารอดพ้นจากคำสาปของแม่มด แล้วเจ้าชายกบ และเจ้าชายหญิงก็ได้แต่งงานกัน อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตลอดกาล จบแล้วครับน้อง ชอบฟังไหมลูก ชอบฟังไหมครับ?